พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ตรวจเยี่ยมโครงการความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ และกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาสมรรถนะครูสู่มืออาชีพ ซึ่งกำหนดให้มหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง ที่เป็นเครือข่ายในการผลิตครูที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคอีกทั้งยังมีการยกระดับกระบวนการผลิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะที่ได้รับการรับรองจากคุรุสภา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนา Up Skill และ Re Skill ให้กับครูและบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกว่า สองหมื่น คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบไปด้วย สาม โมดูลต่อเนื่อง ได้แก่เสริมสร้างจิตวิญญาณความเป็นครูให้มีความรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ นิเทศติดตามให้คำปรึกษาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ โดยในวันนี้ได้เยี่ยมชมการจัดอบรมโมดูลที่หนึ่งของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรุ่นที่สอง โดยมีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี และจังหวัดสิงห์บุรีเข้าร่วมกว่า สองร้อย คนนอกจากนี้ในห้วงเวลาเดียวกัน ยังมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอีก ยี่สิบ แห่งที่จัดอบรม มีจำนวนครูประจำการทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน